ทีนี้การเลือกตั้งซ่อมสสสงขลาเขตหกเนี่ยแน่นอนว่าทางกกตเนี่ยเขาก็จะมีการสอดส่องดูแลเพื่อจะให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้จะได้รวมพูดคุยกับคุณกุศลเตอะสันค่ะหัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมืองกกตสงขลาค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับพิรัตขับแค้วแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องน้องส้มครับได้ได้ครับสวัสดีท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ฟังครับ
ค่ะหัวหน้าคะเล่าให้ฟังสักนิดว่าตอนนี้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ยจากการที่เราได้ติดตามบรรยากาศการหาเสียงของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเป็นบันพรือมั้งคะตอนนี้
ตอนนี้การแข่งขันก็สูงนะครับนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตามที่ทราบกันนะครับก็มีการ วันนี้จะเป็นเวทีสุดท้ายของสองผักไงนะครับนะ
อืม
อืม
ซึ่งจัดที่สะเดาทั้งทั้งสองผักนะครับ
ค่ะ
ค่ะหัวหน้าคะแล้ว
แต่ก็
ค่ะ
กับ
เชิญต่อเลยค่ะหัวหน้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ากับแลแลตรงนี้นะครับก็ ฝากนะครับเชิญพี่น้องนะครับในเขตฮอกนะครับรวมไปใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ในการเลือกตั้งวันดีที่พบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เวลาเหมือนเดิมก็คือตีแปดถึงตีห้าวันเย็นนะครับหรือว่าสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ค่ะ ค่ะวนาค่ะที่นี่เนี่ยจากการ ลงพื้นที่อย่างเข้มข้นของแต่ละพรรคเนี่ยค่ะบรรยากาศการหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีคนร้องเรียนเรื่องอะไรบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของการร้องเรียนนะครับ
ค่ะ
เรื่องอะไรนี่ก็ ขออนุญาตนะครับตรงนี้ว่าหลายท่านก็คงจะทราบทางสื่อแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
สาเหตุมาจากการพูดปราศรัยนะครับซึ่งคำพูดดังกล่าวก็ทางอีกฝั่งหนึ่งก็นำมาร้องนะครับตรงนี้ทางสื่อและสำนักก็ออกไปแล้วนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆนี้ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ
อืม ได้ ได้ค่ะ
ส่วนกกตเราตรงนี้ก็ครับ มีจุดเคลื่อนที่เร็วนะครับลงพื้นที่นะครับเคลื่อนที่เร็วสองจุดนะครับของกตสงขลา
ค่ะ
นะครับและก็มีจุด จุดเรียกว่าจุดปฏิบัติการเช้าจากกกตกลางลงมาเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ลงมาอีกสองจุดนะครับมาเรียกบูรณาการการทำงานรวมกันนะครับ
อื
และก็นะครับในวันนี้และพรุ่งนี้นะครับ
ม
ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายที่น่าว่าจะมีความเข้มข้นสูง
ค่ะ
ค่ะ
ครับทางผมก็ได้ประสานนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน ผู้การตำรวจสงขลานะครับท่านก็ พูดคุยกันว่าน่าจะตั้ง จุดตรวจรวมนะครับปฏิบัติการรวมระหว่างตำรวจ
ค่ะ
ภูธรสงขลา กับกกตนะครับในการตั้งด่านสกัดนะครับพอ รถคนนะครับเพื่อ ควบคุมป้องปรามในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ หัวหน้าคะ ทั้งสองชุดที่หัวหน้าบอก ทั้งชุดปฏิบัติการการค้าหรือว่าชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ย หน้าที่หลักๆในการที่จะดูแลให้การเลือกตั้งนี่เป็นไปได้เรียบร้อยเนี่ยจะต้องทำอะไรดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับ สองจุดนี้นะครับก็ลงไปในพื้นที่ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่นะครับถ้าหากว่าได้รับแจ้งเนี่ยเกิดตั้งผมเนี่ยอะไรก็น้องๆจุดบางส่วนก็มี
ค่ะ
อยู่ในศูนย์กลางของสำนักงานตรงนี้ก็ได้รับประสานหรือว่าได้รับข่าวจากซ้ายเนี่ยว่ามีเหตุตรงไหนจุดนี้จะลงพื้นที่นะครับเป็นจุดเคลื่อนที่เร็วนะครับถ้าหากว่าพบเห็นว่าเป็นการกระทำผิดจุดนี้ก็มีอำนาจก็ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากกกต.นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะวนาค่ะอยากให้วนาเนี่ยฝากอะไรถึงหัวคะแนนหรือว่าพรรคการเมืองที่กำลังหาเสียงกันในช่วงนี้บ้างค่ะ
ครับ หัวคะแนนเลือกพรรคการเมืองตอนนี้นะครับตามนะครับว่าการแข่งขัน ทุกฝ่ายก็ยอมจะ หวังคือผลชนะนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่แต่คน บ้านเดียวกันนะครับเข้าใจนะครับว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็คือ หัวคะแนนตั้งกองวังก็รู้จักกันนะครับ
ค่ะ
ตามที่ได้รับจากสื่อทั้งหลายท่านก็พอรู้เลยว่าตอนนี้เรื่องของการแข่งขัน เริ่มเริ่มแน่นเข้ามานะครับ
ค่ะ
แต่พึ่งระมัดระวังนะครับตอนตรงนี้ การทำงานถ้าหากว่า มีการ กระทำผิดตรงนี้จับได้โทษโทษมันสูงนะครับโทษมันสูงนะครับซึ่งบางที่
อืม ค่ะ
เล็กๆน้อยๆได้รับผลตอบแทนคือว่าได้
อืม
ช่วยปักช่วยปวกแต่ว่าเรื่องของคนที่ตามมามัน มันคนที่รับก็ผิดนะครับคนที่ให้ก็ผิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่ช่วยคนที่รวมดำเนินการทั้งนี้มัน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 ผิดหมดนะครับแต่แต่ตามว่าปัญหาตอนนี้ที่ตามว่ากกต.เอง
อืม
ตอนว่าเออทำอะไรอยู่มั่งนะครับ แต่ถ้าว่าเราก็สอดส่องดูแต่เนื่องจากว่าบางที่ คนรับกับคนให้มัน มันรู้เห็นเป็นใจกันนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมันบางทีผมดีใจคำว่าบ้านเรือบางทีมันไม่มี ใบเสร็จเมื่อครับ ตัวรถไฟนะ
อืม
มันมันก็พูดยากนะครับบางที่เรากำลังเพียงมีถามว่าตรงนี้
ค่ะ
พื้นที่ สองอำเภอสามอำเภอนะครับสามอำเภอ ซึ่ง มันก็ กว้างไม่กว้างแต่มันก็ไม่ได้แคบแต่ถามว่าเขตตรงไหนบางที่มัน
ค่ะ
มันก็ถ้าหากว่าได้รับความร่วมมือจากประชาชนตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ช่วยแจ้งเข้ามาพบเห็นการกระทำผิดนะครับถึงไม่ถูกต้องนะครับอย่ามองว่าเรื่องของตรงนี้เป็นเรื่องปกติซะแล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดากันซะแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นะครับลึกๆผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งสสน่ะ มันเป็นการเมืองระดับชาติ
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องของการนิยมในเรื่องของพรรคการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของนโยบายนะครับ เรื่องของการ ความชอบกัน นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้หลายๆฝ่ายก็เข้าใจกันดีก็เลยต้องมี จาก ฝักจากส่วนกลางเลยลงมาช่วยกันปราศัยกันต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าสองเวทีประชันกันส่วนของสองพรรคใหญ่นะครับส่วน
อืม
อีกสามพรรคก็ก็ยังไม่มีแจ้งตรงนี้ในการจัดเวทีนะครับ
ค่ะ ใน ในหัวหน้าก็แหลงถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนกับการแจ้งเบาะแสแล้ว อันเนี้ยคือจริงๆแล้วพอประชาชนแจ้งไปแล้วเนี่ยเรื่องของเงินรางวัลตามกฎหมายหรือว่าเรื่องของการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับคนแจ้งเนี่ยตอนนี้ทางกกตจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสมันผือคะ
ครับครับตรงนี้ก็คือตั้งกกตเองนะครับก็มีระเบียบนะครับในการเรียกว่าเรียกว่ารางวัลในการชี้ช่องเบาะแส นะครับ
ค่ะ
ชี้ช่องเบาะแสเนี่ยพบว่ามีการกระทำผิด
อืม
การแจ้งตรงนี้มานะครับเราจะเก็บชื่อตันไว้เป็นความลับนะครับถ้าหากว่าคดีเป็นผล เกิดมาเกิดผลดำเนินคดีไปนะครับก็สามารถที่จะ เบิกเงินตรงนี้ได้นะครับมีระเบียบกำหนดอยู่ว่ามีอัตราในราคาเท่าไรเท่าไรนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนพยานนะครับก็มีการระเบียบของกกตมา ซึ่งยังไม่เคยได้ใช้เลยออกมาแล้วครับ
อืม
ออกมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่นานครับก็คือคุ้มครองพยานถ้าว่าพยานแจ้งความประสงค์จากขอความคุ้มครอง ตรงนี้นะครับแต่หลายฝ่ายก็ยังเข้าใจนะครับว่าคือคนเองบางทีเขาก็กลัวนะครับความกลัว เพราะต่างฝ่ายก็ท่านก็รู้ดีว่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้มีชื่อเสียงนะครับชาวบ้านก็ตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าท่านไปกากบาทในหัว
อืม
ใช่ไม่ใช่เห็นนี่
ค่ะ
อืม
ครับกาคนเดียวกลับเอง
ไม่ได้ค่อยรู้ ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ
นั่นแหละ
ถามว่าเราจริงๆแล้วคนที่เดือดร้อนคือว่าคะแนน ว่า
ค่ะ
อืม
กลับเข้าไปว่าได้กี่เสียงกี่เสียงแต่ชาวบ้านเองท่านไม่ใจรับผิดชอบไรนะ
อืม อืม
ก้าวไปกากบาทใหญ่เขารู้นี่
ค่ะ
ปฏิตันจอบนะปฏิตันจอบปฏิตันรักนะครับ
<chuckles> เออ ว่านาถึงทีนี้ถ้าสมมุติว่ามัน มันรู้แล้วเนี่ยว่ามัน มันมีไอ้ไรผือโชว์อยู่ในการเลือกตั้งหนเนี้ย
อืม
ถึงอีไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เนี่ย คนที่รู้เนี่ยค่ะ ต้อง ต้องติดต่อผันปรือ ต้องทำผันปรือค่ะ หรือว่ามีหมายเลขสายด่วนอะไรไหมคะหัวหน้า
คุณอนุญาตอีกครั้งนะครับไม่จัด
หมายถึงว่าอย่างคนในชุมชนหรือว่าคนที่รู้เบาะแสเรื่องของการกระทำความผิดอยู่แล้วเนี่ยอีไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ผันปรือคะหรือว่าเรามีช่องทางไหนให้ติดต่อมังสายด่วนหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าเดินไปที่กกต.ได้เลยอะคะ
อ่าครับ ครับ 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 มี จองทาง มีช่องทางในการแจ้งคือหนึ่ง
ค่ะ
ที่กกตกลางก็จะมีหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะครับและก็มีที่สำนักงานกกตสงขลานี่ก็คือศูนย์สองศูนย์เจ็ดสี่ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่สามสามสาม สองหนึ่งสองถึงสี่นะครับตันตู้มาแล้วก็ซ้ายไปที่งานสอบสวนแล้วก็แจ้งว่าจะแจ้งเบาะแสและก็อนุญาตว่าให้ปกปิดข้อมูล
อืม
นะครับ อืมแล้วก็ขอว่าให้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยเป็นเรื่องกลั่นแกล้งกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ขอรายละเอียดให้มันสืบสาวเล่าเรื่องไปได้
อืม
บางคนโทรมาบอกว่า
ค่ะ
มีการถือเสียงกันที่ตั้งงานมู่นั้น ไม่ระบุปีการให้ชัดเจนบางทีมันมันก็ยากในการทำงานนะครับ
อื
ค่ะ
เห็นท่านบอกว่าที่อำเภอสะเดากันซื้อกันหมดแล้วตอนนี้
ม
ไม่รู้ตั้งไหน รู้กันเป็นหมดแล้วซึ่งถามว่าท่านระบุหมายจัตกี้ ที่มู่นั้นซอยนั้น คาดว่าน่าจะบ้านนั้นคนนายคือใกล้คน
อืม
รับคือใกล้
ค่ะ
เวลาประมาณป่าใดตอนนั้น
เอาง่ายๆว่าให้ชัดเจนนั่นนะว่านะ
ให้มันไป มันจัดเจนสักทีนะบางทีก็
ค่ะ
บอกมาเปรยๆนะครับแต่ก็ขอไว้เป็นของจริงเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งกันนะครับส่วนถ้าว่าช่องทางนี้ตันไม่บายใจตันสามารถเข้าไปในแอปตาสับปะรด
อืม
ค่ะ
ของกกต นะครับซึ่งแอปนี้จะให้ระบุว่าใกล้
ค่ะ
มันหรือตันลงไปนั้นเลยนะครับก็จะลิงก์เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นช่องทางอันนา
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ว่านะคะอีกกรณีอีกกรณีหนึงอะค่ะ
ครับผม
ถ้าหากว่าข้าราชการเนี่ยค่ะเขาทำตัวไม่เป็นกลางเหมือนกับว่าออกตัวชัดเจนว่า
ครับ อื
ตัวเองเนี่ยโน้มน้าวไปอีกฝั่งหนึ่งเลย
ม
เนี่ยเราสามารถแจ้งได้ไหมคะหรือสามารถแจ้งได้ที่ไหนคะ
ครับครับครับ คือกรณีนี้ในพรบการเลือกตั้งสสนะครับ เรื่องของข้าราชการเนี่ยเขาห้ามไว้ในมาตราเก้าว่าคือว่าในกรณีว่าใช้ อำนาจหน้าที่นะครับ
อืม
กระทำการใดให้เป็นคุณหรือเป็นโทษ
ค่ะ
กับผู้สมัครนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้เน้นว่าใช้อำนาจหน้าที่นะครับในการดำเนินการ
อืม
นะครับส่วนข้าราชการมันก็คุ้มโดยเรื่องของเวลาการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าท่าน ไปทำนอกเวลาราชการ นะครับแต่ก็ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ทั้งนี้มันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ว่านะค่ะอีกฮิตเงินลาวค่ะหลายคนอาจจะถามว่าตอนนี้เนี่ยยังย้ายชื่อได้เลยไหมเหมือนบางคนเนี่ยบ้านอยู่สะเดาแหละอยู่ในเขตพื้นที่แหละแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
อาจจะไปทำงานต่างพื้นที่ถึงทะเบียนบ้านนั้นย้ายไปอยู่อื่นซะแล้วถ้าย้ายล็อกมาตอนนี้ยังทันเลยไหมถึงถ้าไม่ทันเนี่ยจะแจ้งกรณีไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ย
อืม
อืม
ผันผือมั้งคะ
ครับ ยายชื่อเพิ่มเพิ่มชื่อใช่ไหมครับใช้คำว่าเพิ่มชื่อ
ค่ะ ยังทันเลยไหมคะวะนะตอนนี้เพราะมันนี่เลือกต่อตะวันอาทิตย์แล้ว
ตอนนี้ไม่ไม่ทันแล้วครับเพิ่มชื่อเพิ่มชื่อนี่ไม่ทันแล้วนะครับแต่
ค่ะ
อ่าดังนั้นเพิ่มชื่อนี่ไม่ทันแล้วแต่ถ้าหากว่าท่านที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม
ชื่ออยู่ในเขตรบไปทำงานอยู่ที่อื่นนะครับท่านไม่สามารถที่ว่าจะมาได้
ค่ะ อืม
ท่านก็ มี มีช่องทางในการแจ้งเหตุว่าไม่อาจไปแจติดได้เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามีเหตุจำเป็นนะ
อา อะไรก็ว่าไปอืม
บางคนอาจจะ
อืม
อ่าบางคนอาจจะป่วยอ่ะบางคนอาจจะอ่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าอะไรก็ตามที่ท่านมีเหตุผลนะครับไม่อาจจะไปใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ที่บอก
ค่ะ อา
ท่านมีมีในการแจ้งได้คือก่อนวันเลือกตั้งก่อนวันที่ที่บอกเนี่ยเจ็ดวันตอนนี้ก็ได้แล้วนะ
เจ็ดวันค่ะ ค่ะ
และก็หลังวันที่ที่บอกอีกเจ็ดวัน
ก็ไม่เกินเจ็ดวันเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืมโอเค
ครับผมแจ้งเหตุได้ตรงนี้นะครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งเส้นตำแหน่งที่ว่าง
ได้เลย ค่ะ
ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปที่ทางกกตก็จัดให้การเลือกตั้งนอกเขต
อืม
นะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าเราอยู่จังหวัดอื่นเดี๋ยวเราจ่ายทิศที่จังหวัดเราเราก็จ่ายมาที่จังหวัดโน้นได้
อา
ครับนะ
ค่ะ ก็ครอบคลุมทุกประเด็นเลยค่ะ หัวหน้าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาบอกรายละเอียดต่างๆ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมสงขลาวันนี้ได้ฟังกันขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครั
ะ
ะ
บครับช่วยไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับนะ
ค
ค่ะ
ครับโอ้
่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ